สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ซีรีส์คิด ดังๆในภาษาไทย Daily Vlog เอ่อวันนี้ไม่มีเรื่องที่พูดถึงเพราะว่า สิบ วิดีโอ ก่อน เมื่อก่อนที่ อะไรนะ เอ่อสิบ วิดีโอ ที่ที่มาถึงวิดีโอถึงวันนี้ ที่วิดีโอที่แล้วเอ่อผม พูดกับเอ่อซีรีส์เล็ก อะไรซีรีส์อันนี้เป็นเป็นซีรีส์ที่ ผมจะเอ่อเอาเรื่องจากวิดีโอหนึ่งถึงวิดีโอสิบแล้วก็พูดอีกครั้งกับวิดีโอกับเรื่องนั้น เป็นโอกาสที่เปรียบเทียบ เอ่อการพูดเมื่อก่อนกับตอนนี้แล้วก็ ไป เห็นว่าดูว่า เอ่อ ทักษะในการ พูด เอ่อพัฒนามากแค่ไหน เดี๋ยวทำเสร็จแล้ว <laughs> เอ่อ เพราะว่าตอนตอนทำซีรีส์นั้นไม่ไม่ต้องคิดมากว่าจะพูดถึงอะไรจะคิดถึงอะไรเพราะว่า เอ่อมีเรื่องที่ต้องพูดถึงแล้ว ก็ตอนนี้ต้องต้องกลับ อาหาเรื่องที่จะพูดถึงคิดถึงพูดถึง พูดแล้วก็คิดถึง ก็ยัง จำไม่ได้ว่าเคยบอกหรือเปล่าว่า อ่านแฮร์รี่พอตเตอร์เล่มที่สอง เสร็จแล้วจบแล้วแล้วก็เริ่มอ่านเล่มที่สามแล้ว ก็เพิ่ง อ่านบทที่หนึ่งในเล่มที่สาม อ่าเสร็จแล้ว ช่วงนี้แฮร์รี่ยัง ยังไม่กลับ เอ่อไป โรงเรียนฮอกวอตส์เพราะว่า ทุก หนังสือทุกเล่มจะเริ่ม กับ หนึ่งหนึ่งเล่มจะเป็นหนึ่ง ระดับหนึ่งชั้นที่โรงเรียนใช่ไหมครับแล้วก็ ทุกเล่มจะเริ่ม เรื่องจะเริ่มที่ บ้าน ของครอบครัว ของแฮร์รี่แต่ว่าไม่ใช่เป็น ครอบครัวสนิทไม่ใช่เป็นครอบครัว จริงๆเป็นเป็นครอบครัวจริงๆแต่ว่าไม่ไม่สนิทเพราะว่า พ่อแม่ของพ่อแม่ของเขา ตายตอนตอนเขาเป็นเด็ก อ่าแล้วก็ เอ่อน้องสาวหรือ พี่สาวน้องสาวไมาแน่ใจแต่ว่าสาวของ แม่ของเขา มา อ่า adopt เขาเข้าไปในครอบครัวของ ของป้า ป้าของเขา แล้วก็ สามีของเธอ แล้วก็มีอีกหนึ่งคนเป็นลูกของเขา แต่ว่าเขาจะเน้นลูก จริงของเขา เยอะ <laughs> เราก็ไม่ไม่ค่อยไม่ค่อยคิดถึงแฮร์รี่ จริงๆแล้วเอ่อ ดูแลแฮร์รี่ไม่ค่อย ไม่ค่อยสำเร็จไม่ค่อยไม่ค่อยดี ไม่ค่อยถูก นะครับแต่ว่า แฮร์รี่ต้องต้องกลับไปบ้านนั้นช่วง ช่วงหยุดยาว เอ่อ จากโรงเรียนฮอกวอตส์ แล้วก็ ถึงตอนนี้เอ่อในเล่มที่สามเขายังอยู่ที่นั่นแต่ว่าเริ่ม เริ่มเอ่อเตรียมกลับไปโรงเรียน จริงๆแล้วเขาต้องไป เพราะว่าวันเกิดของเขาเพิ่งผ่านไปแล้วก็ตอนช่วงวันเกิด เพื่อนของเขารอนกับเฮอร์ไมโอนี่ส่ง อ่า ส่งสมุด ให้ ส่งจดหมายให้ให้เขาเอ่ออ่าน แล้วก็ในจดหมายนั้น จะจะใช้ อ่านกคู่ที่ส่งส่งจดหมาย แล้วก็ในนั้นอธิบายว่า เขา เพื่อนของเขาของเขาเอ่อ ตัดสินอะไรนะเอ่ม ตั้งใจจะไป จะไปเมือง เวทมนต์เมืองในโลก อ่าพ่อมดแม่มด ที่มีร้านขาย สิ่งของที่โรงเอ่อนักเรียนต้องใช้ ที่โรงเรียน เช่นอาจจะมีหม้อแบบนี้แบบนั้นมีหนังสือ หนังสือศึกษา มี ไม้ไม้ไม้กวาด บินที่บินได้ <laughs> ไม้ไกสิทธิ์ไม้กายสิทธิ์ไม้ก็เป็นวอนด์ แล้วก็อะไรแบบนั้น แล้วก็แต่ว่าเรายังไม่รู้ว่าแฮร์รี่ไปได้ไหม แล้วแล้วก็ถ้าเขาจะไปเขาจะไปยังไงเพราะว่า ทุกคน น่าจะคิดว่า ป้ากับลุงของเขา จะไม่ จะไม่สนไม่สนใจพาเขาไปซื้อ ซื้อซื้อสิ่งของ ก็น่าจะถ้าเขาอยากไปน่าจะต้อง แอบไปเองหรือ อาจจะให้เพื่อนมารับเขาไป แต่ยังไม่รู้จะทำอะไร โอเคสำหรับวันนี้น่าจะพอแล้วนะครับขอบคุณที่มาดูวิดีโอของผมวันนี้แล้วก็ผมจะเจอกับคุณในวิดีโอพรุ่งนี้นะครับ ขอบคุณครับ